ท้องเสีย ปวดท้อง แน่นท้อง มองหา ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
สองซิมต้องจีเน็ตค่ะ
สวัสดีค่ะมาติดตามข่าวในช่วงนี้กันนะคะกรุงเทพมหานครจัดงานตักบาตรพระสงฆ์ 12,600 รูปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลวิสาขบูชาโลกนำอาหารช่วยเหลือคณะสงฆ์ 286 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้และผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ กรุงเทพมหานครร่วมกับองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกสมาคมวัฒนธรรมเพื่อความดีสากลสหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติเครือข่ายชาวพุทธและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจัดงานตักบาตรพระสงฆ์ 12,600 รูปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลวิสาขบูชาโลกและฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาที่บริเวณลานกิจกรรมเซ็นทรัลเวิลด์และบริเวณถนนราชดำริตั้งแต่สี่แยกราชประสงค์ถึงสี่แยกประตูน้ำโดยมีพระพรหมเมธีกรรมการและโฆษกมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสำหรับการทำบุญในครั้งนี้นะคะจะนำปัจจัยที่ได้จากการตักบาตรไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ 286 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงประชาชนผู้ประสบเหตุภัยพิบัติต่างๆทางธรรมชาติด้วยค่ะ
มีจำนวนถึง 12,000